ใส่เนื้อ เนื้อบด ใส่ชูรส น้ำปลา พริกป่น ปลาร้า ใส่มะนาว ใส่ข้าวคั่ว ไข่หอมเปรย์หอมป้อม นี่ค่ะมาใส่ไก่ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พามากินก้อยเหนียวพี่น้อง ลาบเนื้อเฮ็ดแบบก้อยมะนาวเหนียวเหนียวแม่มุเจ้า <laughs> มาพี่น้องมา หิวข้าวซิมก่อนคำแรกอดเจาะเหนียวอีหลีเด้ <laughs> เหนียวสมซื่ออืมแซ่บแซ่บหลายเติบพี่น้องโหระพาเฒ่า อืม กินคำใหญ่ไว้พี่น้องมันสิหมด อืมคำยังเสีย ก้อยใส่บักนาวก้อยใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกก็มันนัวพี่น้อง อืม พี่น้องคำน่ะ ถ่ายรูปไว้ก่อน เนื้อหลายเติบไปพี่น้อง แต่มันส่งเป็นหน่อยๆมันเป็นเหนียวๆไหมอืม อืม ความเปรี้ยว อืม <laughs> หน่วยกำ ยืนล่างปลาหมึกตั้งสิบเอ็ดโมงพี่น้องฮอตแล้ว หมกพริกแดงนี่มันบ่กัดเด้อพี่น้องมันแสบท้อง ขอโทษนะพี่น้องเอามาประดับประดา แสบท้อง อืม <laughs> เหนียวดีอีหลีพี่น้อง เหนียวจะได้บีไป เอ้ยปวดกรามครับพี่น้อง มีพ่อพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกเล่นเนาะ เพิ่นว่าคันกินนำกันบ่ให้กินนำแยกผ้า <laughs> ย้านบ่อิ่มว่าซั่น ย้านกินหมดนี้จากว่าซั่น อืม แซ่บตัวเนาะ แซ่บบ่มีผักอันนั้นพี่น้องเนาะ เอาน้ำหอมแซ่บๆนะ ฝากแม่ป้าซื้อให้ ก็เลยบ่จักชื่อมัน ก็เลยบ่ได้บอกเลาซื้อมาให้ค่ะเพราะว่า เลาเขาเจ้าบ่เคยกิน ย้านเพิ่นซื้อบ่เป็น อืม หลายเรื่อง เนื้อมันก็บดเอา บ่ได้ฟักเด้ใส่เครื่องปั่นปั่นเอา ก็เลยย้านแบบว่าหยำบ่ขาดแหมพี่น้อง มันมีเอ็ดเนาะ มันก็เลยไปปั่น อืม มาหกแต่กินได้เหรอ ขึ้นไปเลยพี่น้องจ้าอิ่ม โอ้หลายเติบดิ คำว่ากิโลนึงก็สิหลายโพดประมาณครึ่งพี่น้อง เนื้อปั่นหรือมันเป็นย่างหน่อยๆ แต่คำมันเป็นเนื้อหั่นๆโอ้หลายเติบพี่น้อง นั่นละจ้าไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube แล้วก็ ฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook ให้เวิร์นนำอีกหนึ่งช่องทางนะคะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเด้อไปแล้ว